สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบทั่วประเทศไทยที่เคารพรักกับบรรยากาศวิกฤตโควิดครับไปไสบ่ได้ครับอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่น้องมาดูอาณาจักรถ้ำโคยเสียกครับโคยเสียกเรคคอร์ดโคยเสียกโปรดักชั่นเสียกจึ๊กๆนะครับ <laughs> อุบลราชธานีครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ณดินแดนแห่งถ้ำโคยเสียกครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูการสร้างสตูดิโอใหม่นะฮะห้องสตูดิโอห้องพักมองสีกันนะครับมองพนักงานมองสแต็กเรามองจวดและห้องนอนสาธิตตายต่ำนะครับเออ อัปเดตครับอัปเดตครับช่วงนี้วิกฤตโควิดครับผ่านพ้นไวๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแพงเออผมไม่ได้ไปไสเลยครับอยู่แต่ทุ่งนานะครับรับผิดชอบต่อสังคมได้ดีมากคือ ไม่ไปไหนเลยครับอยู่ที่นี่ตลอดเวลาป่ะมาดูอาณาจักรครับ อ่า สวนมะม่วงปลูกว่ามีคนถามผมว่ามะม่วงที่ปลูกตั้งหลายร้อยต้นนี่ครับพี่จอนนี่รู้ไหมว่าพันธุ์อะไร พันธุ์ถั่วครับ ถั่วทีบครับถั่วทีบถั่วแดน <laughs> ประสงค์ของผมก็เพียงเพื่ออยากให้มันเป็นโฮมให้มันห่มนะครับให้ร่มเงานะครับเพราะเดี๋ยวมาผูกเปนอนเว้นนะครับลี่นั่งกินเหล้ากับทีมงานน้องนุ่งนะครับมาดูบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ นี่ครับต้นม่วงนะครับ ใบ <laughs> โอ้ยมันคือมีใบเฮียไว้แถมสียั่งมานี่ <laughs> แน่น้อยเดียวกับเฮีย แน่สู้น้อยเดียวกับขาดอ้าว แน่ตายฮะ เออเออ โอ้ยเมียมเอ้ยบ่โอ้ยบ่เป็นตายั่งหรอกเว้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> บายน้อยเดียว <laughs> นะครับพามาดูครับถังนี่ผมวางถังไว้นะฮะเออนี่คืออาณาจักรด้านหลังฟาร์มนะครับด้านหลังถ้ามาเที่ยวหาผมจะต้องมาสัมผัสด้านหลังด้วยนะฮะตรงนี้ผมจะทำเป็น exclusive ไว้สำหรับ นั่งกินเหล้ากับทีมงาน <laughs> อ่ะมาดู นะครับ กู้ธนาคารไปหาล้านตอนนี้เหลืออยู่สองแสน <laughs> จิเบิดละ <laughs> เมียจมยิบหายเลยบัวเฮ็ดเบิดเกี่ยงเลย ใช้แบบไม่จงเลยฮะไม่จงเลยเหลือเลย <laughs> กูมาหาล้านปวดหัวแล้วกูถือโควิดอีกใส่ดอกเบี้ยเดือนละแปดหมื่นห้าตาย เปิดยังก็ยังไม่ได้อยู่เลยนี่เออ ไอไอบ่อนบ่อนมาตรฐานถูกต้องตามกฎหมายก็ถูกสั่งปิดอยู่ตอนนี้ผมมีบ่อนนะฮะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะใหญ่ระดับภาคอีสานเลยนะฮะระดับประเทศไทยบ่บอกหรอกว่าบ่อนหยังติดตามเอาติดตามเอาบอกว่าได้บอกว่าได้เดี๋ยวมันจะถือบอกเออของแท้เมื่อไหร่สนามเปิด เราเจอกันกับลูกเกิดผมผมมีสู้มือแน่นอนเออ มามาดูเออกกม่วงกับโอ้ยบ่เป็นตายั่งเลยเว้ย บักวุฒหน้าที่ของวุฒิกาฬสินธุ์ตอนเช้าจะต้องมารดน้ำต้นมะม่วงนะครับ เออส่วนหน้าที่บักแทนกกกล้วยจะมีหน้าที่มาเหี่ยวใส่ย่ำแรงย่ำเมา บักสาธิตยางต่ำ คุ้ยบุญเบิดต้นม่วงกูมาดูครับอาณาจักรกำลังวางผังนะครับ ห้องด้านแรกนะฮะจะเป็นห้องไว้นอนซี่กันนะครับผัดเวลาจะซี่กันจะให้มาซี่ห้องแรกนะครับ ห้องที่สองจะเป็นห้องสตูดิโอนะฮะสตูดิโอตัดต่อห้องที่สามจะเป็นห้องอัดบันทึกเสียงนะครับห้องที่สี่จะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะฮะ ห้องที่ห้าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับห้องที่หกจะเป็นห้องสำหรับ ประชุมงานนะครับ ห้องที่เจ็ดนะครับ <laughs> ยังไม่ได้เฮ็ด <laughs> ส่วนเดินตรงนี้นะฮะตรงนี้มันเป็นเดินนะฮะอ่าเดินตรงนี้ผมจะทำอาคารหกคูณแปดเมตรนะฮะหกคูณแปดเมตรไว้สำหรับนั่งสแต็กเหล้านะฮะไว้สำหรับนั่งสแต็กเหล้านะครับอ่าส่วนด้านนี้ก็จะทำเป็นเอ่อโซนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นห้องอ่าสัมมนาห้องอ่าเขาเรียกว่าห้องผ่อนคลายสันทนาการเป็นห้องแอร์กระจกไว้เวลา แขกไปไทยมาหรือทีมงานน้องๆจ๊วดเดอะซีรี่ย์มามาถ่ายรายการมาถ่ายหนังก็จะให้นอนพักผ่อนเวลาห้องตรงนี้จะเป็นนั่งห้องทานข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักห้องพักพนักงานครับนะก็จะทำในอาจจะเอาบริเวณนี้อาณาเขตนี้นะครับอ่าก็อยู่ตอนเย็นๆก็จะมีสวนมะม่วง ท้องไร่ท้องนาลมเย็นๆจากทุ่งนานะครับบรรยากาศดีครับมาย่างมาเบิ่ง ขึ้นโค้งมุ่งหลังคานะครับ สี่คูณสาม ยี่สิบคูณหกเมตร ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ค่าแรงคิดไป หกหมื่นเจ็ดพัน ค่าของหมดไป ห้าหมื่นสามพัน ณเวลานี้ยังไม่ก่อยังไม่เทพื้นยังไม่ฉาบหมดไปแล้วแสนกว่ายุติเพียงแค่นี้ครับ <laughs> เบิร์ดดากแล้ว ขายเขาแล้วจังสางต่อ นะครับนี่คือบรรยากาศครับถ้ามาอุบลราชธานีครับกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลด้านหน้าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟอ้อมอ้อมกอดแห่งบ้านนาทุ่งนามือปราบนะครับจะเป็นโฮมสเตย์อยู่ด้านหน้านะฮะส่วนเถียงนาด้านกลางก็จะมีองค์ปู่ย่าพญานาคมากราบไหว้พระสักการะขอพรมากราบขอพรองค์ปู่ย่านะครับส่วนบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นฟาร์มนะครับก็จะมีบ่อนมาตรฐานที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้นะฮะถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่บอกครับว่าเป็นบ่อนอะไรนะครับแต่ว่าของแท้แน่นอนคนคนของแท้เขาบอกหลาย พวกอีกากปากอยู่บ่เศร้าเออไม่มีโอกาสโพสเหมือนใครไม่มีโอกาสโอ้อวดบอกตรงนี้กูมีแล้วกันมีบ่อนกูมีบ่อนเออบอกอยากบอกไลน์บอกว่าเฟซกูถึงบอกอยู่ตอนนี้ก็สามสิบหมื่นอีกละก็ย้อนเรื่องเดียวนี่แหละเรื่อง fighting cock <laughs> Fighting Cock นะฮะโดนอยู่เรื่อยเลยไม่มีโอกาสโอ้อวดเลยว่าของตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ชนะมาอย่างนั้นอย่างนี้ลงไม่ได้เลยลงแค่สระไอกอไก่ไม่เอกนี่แม่งก็บล็อกกูสามสิบวันเลยเหี้ยแม่งมาร์คซักเคอร์เบิร์กเหี้ยอันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักคนงานก็จะเป็นบรรยากาศมองนั่งกินเหล้าเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสโตผมมีหลากหลายเรื่องเล่าที่โตมักเรื่องปืนมาเบาเรื่องปืนมักเรื่องกฎหมายเบาเรื่องกฎหมายมักเรื่อง fighting cock ก็มาคุยกันแล้วมักเรื่องวัวเรื่องจระเข้เรื่องม้าเรื่องบ้านพักเรื่องเกษตรกรเรื่องทำมาหากินเรื่องงานสืบสวนเรื่องของกฎหมายนะครับเรื่องสแต็กเราเรื่องสีกันอยู่ในตัวผมมีหมดรู้ทุกเรื่องครับรู้ทุกเรื่องแต่ไม่แต่ไม่เก่งสักเรื่องครับ <laughs> หูพ่อไหวไปตัวนะเออกูได้อีนางหนึ่งเนี่ยมึงตัวกูเป็นว่า ตัวสีบว่าดอกเป็นยังคือมาตัวกูหักน้ำสวยดีเนาะสวยดีเนาะบักแค่จักนาทีเหรอมึงก็บ่ไล่งานเลย
สี่เจ็ดนาทีครับกำลังสี่เจ็ดครับ
ฮะ สี่ห้าสี่เจ็ดบ่เอออีกสามนาทีเนาะครบสิบนาทีอ่ะมาดูกับวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ผมสั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับนี่ฮะ สันไทย <laughs> บักไหนล่ะแม่งเอามาว่างไว้นี่คุ้ยเดี๋ยวกูกันย่างเตะเออ เออ มีน้องๆหลายคนว่าพี่จอนนี่ทำอะไรเยอะแยะใหญ่โตนี่เอาเงินมาจากไหนครับผมขออนุญาตตอบตามตรงครับ เมียผมรวยครับ <laughs> ชัดเจนนะครับ เมียผมรวยมากนะฮะเออที่ดินสองร้อยสี่สิบเจ็ดไร่คิดดูฮะไร่ละสามล้านเจ็ดคิดดูเอ่อผมเอาไปเข้าธนาคารเพียงห้าล้านเองเอาเข้าแค่สองสองไร่เองได้มาห้าล้านนะฮะเอ่อถ้าผ่อนไม่ไหวก็ให้ยึดไปแค่สองไร่แล้วอีกสองร้อยสี่สิบห้าไร่ เหลือ เหลืออยู่ เอ่อชัดเจนนะฮะมีคนถามมาเยอะว่าพี่จอนนี่ อ่าทำไมมีตังค์เยอะแยะมากมายครับตอบชัดเจนเลยนะครับเมียผมรวยครับรวยจริงๆนะครับรวยมากด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกล่อมภรรยาผมอยู่ครับว่าผมจะขออนุญาตมีเมียเพิ่มสักเจ็ดคนไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตผมหรือไม่เร็วๆนี้รอติดตามแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเขาไล่ผมนะครับบักแทนผู้หนึ่งแล้วมึงต้องหอบแค่นี้ <laughs> เสียงอะไรว่ามันสามารถถ่ายรูปได้ไหมแทนตอนนี้
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมมันกำลังจะขึ้นนอนคอนใช่ไหม
<laughs> ครับ
ถ้าถ่ายนี่โดนบล็อกเลยใช่ไหม
โดนเลยครับ
เออโดนเลยนะฮะเสียงที่ตอนนี้ครับที่ท่านได้ยินตอนนี้มันกำลังขึ้นนอนคอนนะครับมันเป็นเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าหมีแพนด้านะครับ <laughs> ไปมึงคุ้ยผ้ากูเป็นบ่าเป็นบอ ครบใจใกล้ครบสิบนาทียังเนี่ยมึงเนี่ย
แปดครึ่งครับ
แปดครึ่งเลยใช่ไหมเฮียทำไมมันนานจังวะเดี๋ยวมาดูมอเตอร์ไซค์ในฝันของผมนะครับคันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าใครน้องๆทันหรือเปล่านะฮะ นี่โนวาแดตนะฮะ รถสำหรับขี่ไปซื้อยาสูบ เออ กูไม่รู้เลยว่าสิบนาทีหรือบ่สิบนาทีแล้วกูขี่มอเตอร์ไซค์หนีมึงก่อนเลยกันมึงชายน้ำกลดากกูเอา <laughs> บายบาย
ไปแล้วครับพี่ครับ
ไอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่เจียวเจียวอาจจะ นี่คือไฮหน้าแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหน้าแปลงนี่เพิ่นสิเอาไว้เอาเอาเพิ่นไว้ ไว้กินไว้ขายเพิ่นเพิ่นสั่งเด็ดขาดว่าห้ามให้บักใดขี่รถลง คันมีห้อยรถ โดนด่าสั่นแม่มึงเอ้ย บ่คุ้ยเลยล่ะดิบ่ขี่รถ เพิ่นบ่ให้ขี่รถลง เออ
เดี๋ยวจะจะไม่ไม่ ไอ้ตู้หามขี่รถลงครับ
คลิปนี้ใครอยู่ดอกแม่เฒ่ากูก็สิบ่เห็นดอก บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับคุณนะ เพิ่นบอกว่า ห้ามขี่รถลงครับ แม่เฒ่าไอ้จอนนี่ครับ ยายตู่ แต่ว่าบางหันนี่ อ่าให้คลิปอธิบายครับผมว่าได้ขี่ลงมาลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม